วันนี้คุณจ่ายให้ตัวคุณเองแล้วหรือยัง หลายคนนะครับหารายได้มานั้นเนี่ยแล้วก็เอาไปจับจ่ายใช้สอย ซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อของประดับนะครับ ซื้อเสื้อผ้า ซื้อของใช้ต่างๆ นานาให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็หลงเข้าใจผิดคิดว่าอันนั้นคือการจ่ายเงินให้ตัวเอง แต่ถ้าเกิดคุณลองจินตนาการดูดีๆนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นที่คุณจ่ายนั้นเนี่ยคุณไม่ได้จ่ายให้ตัวเองหรอก คุณจ่ายให้คนอื่นครับ ไอสิ่งของที่คุณได้ตอบแทนกลับมาจากการจ่ายเงินของคุณนั้นเนี่ยมันจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน แล้วมูลค่าของมันจะค่อยๆลดลงครับ สมมติว่าคุณจ่ายเงินเพื่อซื้อรถไปนะครับ มูลค่าของรถของคุณนั้นเนี่ยจะลดลงในทุกๆวันนะครับ ตอนแรกๆ คุณอาจจะมองว่ามันมีคุณค่ามากเลยนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยอุตส่าห์ใช้เงินตั้งเยอะนะครับกว่าจะได้รถคันนี้มานะครับ คุณจะเห่อมันช่วง สอง เดือนแรกเท่านั้นแหละครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับพอคุณได้รถมาแล้วคุณจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วครับ คุณจะรู้สึกธรรมดากับมันครับ แต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือมูลค่าของรถนั้นเนี่ยมันจะลดลงแบบมาก ๆเลยทีเดียว นี่เห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณจ่ายไปทั้งหมดนั้นเนี่ยคุณไม่ได้จ่ายให้ตัวเองเลยนะครับ คุณจ่ายให้กับคนอื่นทั้งนั้นครับ คลิปนี้โค้ชบีต้องการจะมาบอกว่า ถ้าคุณอยากมีอนาคตทางการเงินที่มั่นคงนะครับ คุณต้องจ่ายให้ตัวเองก่อนคำว่าจ่ายให้ตัวเองก่อนในที่นี้หมายถึงคุณต้องเอาเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ครับของรายได้ที่คุณหาได้ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนั้นเนี่ยเก็บครับอดออมครับแล้วคุณเอาตรงนี้นะครับไปต่อยอดลงทุนต่อนี่แหละครับถึงจะเรียกว่าการจ่ายเงินให้ตัวเองอย่างแท้จริง เพราะการจ่ายเงินให้ตัวเองนั่นคือการสร้างมูลค่าสินทรัพย์ของคุณในอนาคตครับถ้าในอนาคตคุณไม่มีสินทรัพย์ใด ๆ ติดตัวเลยนะครับมีแต่ทรัพย์สินที่มูลค่าลดลงเรื่อยๆนะครับอันนั้นแหละเป็นอันตรายมาก อันนั้นแหละครับที่จะทำให้อนาคตคุณไม่สดใสแน่นอน อนาคตคุณเมื่อคุณเกษียณไปแล้ว จะมีรายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย จนวันที่คุณจากโลกนี้ไปอย่างแน่นอน คุณจะกลายเป็นคนแก่คนเฒ่าที่ขอเงินลูกใช้ คุณจะกลายเป็นคนแก่คนเฒ่าที่ลูกหลานไม่สนใจคุณครับ คุณจะกลายเป็นคนแก่คนเฒ่าที่ไม่มีใครเห็นคุณค่ามองข้ามหัวคุณ เพราะคุณไม่มีเงิน อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าคนแก่เกษียณอายุที่มีสินทรัพย์หรือมีเงินย่อมได้รับความสนใจจากบุตรหลาน หรือคนใกล้ชิดมากกว่าคนแก่ที่เกษียณอายุแล้วไม่มีเงิน คุณอยากเป็นแบบไหนคุณเลือกได้ ถ้าวันนี้คุณรู้จักจ่ายให้ตัวเองก่อน คุณจะกลายเป็นคนแก่ที่มีคุณค่าสำหรับครอบครัวและคนที่คุณรักแน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์